ไออ้วนเอ
มึงเลยอ้วน
หากินแต่เช้า
มึงไงออกหากินแต่เช้า
กลับมาอยู่ยอดไลฟ์เช้าเพราะทีมที่เชียร์แข่ง6 โมงเครื่องหมายสี่เหลี่ยมมุงมันเหลี่ยมจริงๆโดนแฮกสมองหรอสมองกลับจนขึ้นไวเลยหรอเมืองเป็นไอเหี้ยไรเนี่ยโอยคุย
กูไม่ได้โดนแฮกสมองเนาะ
เก็บยอดแต่หัววัน
ไม่ใช่เก็บยอดแต่หัววันนะครับไม่ได้โดนแฮกสมองด้วยนะครับลุงเอไม่มีสมองให้แฮกอยู่แล้วนะครับ
ไอ้กากเชลซีเดี๋ยวได้โดนมหาเทพแมนยูตบพรุ่งนี้
โอ้ โดนแน่ไอ้กากเชลซีโมงเช้าอังกฤษ
เร็วขนาดนี้ทำไมไม่มาตั้งแต่เมื่อวานเลยละอีหมาในตาลีบัน
มึงไงหมาในตาลิบันอีสัตว์มึงนั่นแหละคนเหี้ยบ้านพ่อมึงเธอเป็นหมาในตาลิบัน
ออกมาจากหลุมไหนวะ
มึงอะออกมาจากหลุมไหนวะอีเหี้ย
ช้าจัดไม่มาเมื่อวานเลยล่ะ ลงทุนเกินไปไม่ชอบ
ไม่ชอบอีกนะครับเป็นชีวิตกูมันยากเนาะ
มาไหวหาพ่อ
ผิดหาแม่มึงเหรอไอ้สัตว์กูจะรั่วโมสลัดพ่อมึงเถอะโมมังสวิรัติในความ
มาช้าขนาดนี้ไม่มาพรุ่งนี้เลยล่ะลงเลยไอ้ง่วง
มึงเลยไอ้ง่วงคนเหี้ยเลยชื่อไอ้ง่วง
ขโมยเก้าอี้พี่เป็ดอีกแค่เสื้อคงไม่พอสินะ
มึงรู้ได้ไงวะต้องเสื้อต้องอุ้ย มึงรู้ได้ไงวะ
มาเร็วเพราะจะได้ดูแข่งลีเวอร์ตอน6 โมงครึ่งมุงนี้มันยอดคนจริงๆไอ้เหี้ย
ไม่ใช่ ไม่ได้ยอดคนน้องรวยคิดถึงคนดูเลยมาไวอันนี้จริงๆเชื่อไหมล่ะ
เบื่อเปาหลังกำแพงเอเอาใหญ่แล้วนะ
ไม่มีครับไม่มีครับ
ถ้าจะมาช้าขนาดนี้มะรึงไม่มาตี 2เลยล่ะไอหน้ามืด
คืออะไรไว้น้ามืด
อีดอกสวัสดีคนที่เข้ามาใหม่นะครับสำหรับคนที่อยากดูลุงเอหล่นเกมให้มาอีกทีตอน4 ทุ่มเลยนะครับ
ให้พ่อมึงลำขนาดนั้นนะครับน้อง
ขอทีเด็ดทีมรักหน่อยครับเลอุงโอเฟรกราฟจัดไป5
ลิเวอร์พูล
พอ
ห้าพอพ่อมึงเถอะห้าพอ
มาเร็วทำพระแสงเลเซอร์อะไรกูหมดคำจะด่าว่าอีกระบือเอกชน
มึงไอ้ควายเอกชนไอ้ควายมึงนั่นแหละ
เป้าขาเป้าขาป้าน่ารักแล้วรู้สึกแพ้ทางเลยค่ะ
ขา แพ้ทางกับคนอย่างเธอเหรอ
ทางเข้า
ทำไมอ่ะ
บนไรมิตรภาพ
ทางเข้าเหี้ยอะไรคนเหี้ยอะไรแพ้ทางเข้า
มาเที่ยงคือจะมากินข้าวในไลฟ์โชว์อีกแล้วฮาระเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเที่ยงก็ไม่รอด
เฮ้ย
ลงลิ้นตอนไหนครับ
ตอนดึกครับรู้ได้ไงวะ
บากดีดนึกถึงลูกแก้ว
อยากดีดนึกถึงลูกแก้ว อยากดีดนึกถึงลูกแก้วนี่ครับดีดแน่
ผมมาเกับฟันอะไรเหลือง
ถามพ่อมึง
ไอเอหัวคู
ครับ
คิดถึงนะ
อ๋อคิดถึง
คนคอแข็งกินเหล้าขาวคอยาวกินเหล้านอกคอกินไวน์คอสบายกินโค้กคอสกปรกกินทุกยี่ห้อ
เขาเรียกว่าคอเทพไปความ
เที่ยงคืนอยากดูบอลก็บอกมาไม่ต้องทำทรงขยันไอขุยไอเครื่องหมายสี่เหลี่ยมบอลก็อยากดูยอดก็อยากได้เครื่องหมายสี่เหลี่ยม AR โหมดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมไม่เคยจะลงทุน
บอลก็อยากดูยอดก็อยากได้
อยากดีดต้อง
ลูกแก้ว
จีบีดผสมมา
อ๋อเปิดหน้าต่างเช็คเวลาหน่อยเปิดหน้าต่างมึงในฉลาดกลัวเทปนะมีให้เปิดหน้าต่าง
แทนที่จะไปทำเรื่องแต่เอเลือกที่จะแก้กฎหมายโพส